ครับผมและนี่คือผู้ใช้จริงนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้เรียกคุณพี่นะครับ สาวยาคูก็แล้วกันนะครับ อยากจะสอบถามหน่อยนะครับ คือได้เปลี่ยนมาใส่ยามาฮ่าฟินครับ
อยากได้รถที่มันสภาพแบบทนทานแข็งแกร่ง
อืม
ต่อการบรรทุก เพราะว่าเราออกทุกมื้อบรรทุกหนักทุกมื้อ
ครับ
แต่ละ แต่ละมื้อก็แล่นไกลวิ่งไกลจั่งซี้นะค่ะ แล้วก็อยากได้หาตัวที่มันประหยัดน้ำมัน ก็เลยลองลองสอบถามไปเรื่อยเรื่อย เพิ่นก็เลยว่า อ่า แนะนำให้ลองไปยามาฮ่าเบิ่ง เพราะว่ายามาฮ่านี่เพิ่นสิทนทาน
ครับ
เพิ่นสิเป็นแบบรถสำหรับบรรทุกหนัก ก็เลยตัดสินใจเอายามาฮ่าค่ะ ยามาฮ่าฟิน
ครับอ่าตามที่เฮาได้แล่นส่งนมนี่เนาะแล่นแต่ละมื้อนี่ไปส่งตามในเขตอำเภอกันทรารมย์ตามหมู่บ้านตามตำบลที่เฮามีฐานลูกค้าอยู่นี่มื้อหนึ่งนี่เฮาแล่นกันประมาณจักกิโลครับกับยามาฮ่าฟินคันนี้
อ่า ต่อ ต่อมื้อเนาะค่ะ แปดสิบเก้าสิบกว่ากิโลต่อมื้อค่ะ
ประหยัดบ่ครับ
ประหยัดค่ะ เรื่องประหยัดน้ำมันนี่ เอ่อ อยู่ อยู่ในขีด ขีดครึ่งถัง
อืม
แล่น แล่นได้ ได้ทั่ว ได้อันนี้ ประ ประหยัดอีหลีน้ำมันเพิ่น
แล่นจนเฮาส่งนมเฮาแล้วเนาะมะจนครบลูกค้าทุกตำบลทุกนี่เนาะ
น้ำมันเติมอยู่หว่างห้าสิบหกสิบบาทที่ไปเติมจากปั๊ม
ครับ
คืออยู่แค่นั้นล่ะค่ะ มื้อละซะ
มื้อมื้อละ
มื้อมื้อละหกสิบบาท เอ้า
มื้อละหกสิบบาท
มื้อละหกสิบบาท ค่าน้ำมัน <laughs> ต่อ ต่อแปดสิบถึงเก้าสิบกว่ากิโล
โอ้ถือว่าประหยัดน้ำมันอ่ะโอเคครับนี่แหละคือยามาฮ่าฟินของเฮานะครับ
ประหยัด